ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในกันได้เลย นี่คือรูปแบบการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ เฮ้เฮ้
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็สีขาวๆความสูงความยาวโดยแต่ที่พอดี หุ่นบางร่างเพียวรำยองใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเอาภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองตบตายืนมองเขาชักลองถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือสมพ่อแม่พวกเรือก็วางเนื้อเสือใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่ความบางโตบางใจไปเขาเล่น เขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำคือกระทำคนปีเดี๋ยวนี้ผ่านไป จนว่าได้เวลาล่วงตี 3จนหัวยามสิมานอนก็บ่จอนมาเอง นั่งปกอยู่รุ่งเช้าจนตี 5เขาจะตากับภาษาจนเปียกเพื่อ เป็นฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตามวันขึ้นท้องพระโบ6 โมงตรงแต่รักกันเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับกลับไม่ไหว กันคิดแปลกเลยไม่แลกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องตาน้ำพวงคนตาจนลงห้องตาน้ำพวงคนตาน้ำตาไหลอาบหน้าของหน้าผู้เขารวยใครสิช่วยก็หาโดยสารตาน้ำพองมางานรวมนั้นเลยไป อายให้คุ้มสูงกันมาหัวมาแฟนผู้โกเขาโสทิมตำแมวเห็นหุ่งแล้วนำของอยู่ทางใดเอามาทิศงานใหม่ ได้สมใจ น้องขึ้นมา
ขณะนี้การแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้วนะครับ ขอบคุณ ขณะนี้อยู่ในทดสอบไลฟ์ดนตรี
เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมพลหมอนข้างวางเชยพอพี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไปแน่ข้างเดียงแล้วจึงมาแย่มา น้องนางเอามือคำข้างหัวใจคอยดังโศกเศร้าโศกา ตกต่ำน้อยวาสนา ตกต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเรารักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งน้ำของตัวในแหวนแฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่ง โอ้ยสาวแรงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่บอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากตัดใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นเพราะต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามันเสียแห้งตั้งหามันในดินและฟ้าขอแล้วมีเชยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังหา เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตได้แฟนแฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่ง โอ้ยสาวเล่นเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่บอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากตัดใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นเพราะต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามันเสียแห้งตักหามันในดินและฟ้าขอแล้วมีเชยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังมันเสียแรงรอ แต่สุขอ ก็ยังหา
สองงานแน่ ผ่านไปเป็นเรียบร้อยโซเฟีย เสียวแล้วก็โชว์แล้วเอาเพชรบันแพงเอาความเลย มาสิกินหลายพุ่ง เอาความเลยมานั่น สาวน้อยวัย13 ปี ปีนี้ศึกษาอยู่ม.1 เนาะ ฝากไว้กับพี่กับน้องกับน้องโซเฟียกับลำเพลินโชว์กับเอาอยู่เวทีลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์ค่ะ
อะไร
สาวน้อยเพชรบ้านโชว์
โอ้ยเอาทั้งสองเลย เดี๋ยวทั้งสองเลย จำตัวเองได้ไหมตอน cover เพลงของพี่สุสายใย จำว่าวันปีที่แล้วเนาะ1 สัปดาห์ทำยอดวิวได้ ไม่ถามว่า1 สัปดาห์ทำยอดวิวได้ประมาณกี่ล้าน จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือ
ที่จำได้ก็ประมาณ10 กว่าล้าน
10 กว่าล้านครับผม1 อาทิตย์กับโซเฟียครับเอาฝากพี่ฝากน้องไว้กับอีกหนึ่งศิลปินน้องใหม่ครับกำลังไต่ดาวครับเข้าสู่ฝันของสายศิลปินครับฝากกับ FC ฝากกับศิลปินรุ่นเก่าๆครับผมให้คำแนะนำให้คำเมตตาครับ ศิลปินด้านหลังนะครับเตรียมตัวเลยนะครับพร้อมแล้วขึ้นสู่เวทีครับเข้าสู่บรรยากาศการแสดงอยากฟังจักหน่อยหนึ่งเอาจบเพลงก่อนกันเลยครับอาจารย์นักดนตรีครับขอ
ตัวแฟนว่าจังไดค่ะ
ตัวแฟนว่าจังใด ไปอยู่หนาๆให้บอกให้พ่อแม่เขาเห็นน้ำ ตัวแฟนว่าจังไดครับสุดสายใหญ่ร้องไว้ โซเฟีย นำมา cover นี่คือสาวน้อยผู้เต็มไปด้วยความสามารถ
ไอ้มานั่งเฝ้า จนใจเงาเงา แอบหัก น้องจึงรู้จักความจริง เลยมากี่ปี